สวัสดีค่ะ พ้อกับยายเย็นอีกแล้วเนาะจ้าเนาะ เบิ่งเครื่องปรุงกันจ้ามื้อนี้ พ้อกับยายเย็นกับพาเฮ็ดกับข้าวคือเก่าจ้ามื้อนี้เนาะ มื้อนี้ยายเย็นจะพามาเฮ็ดต้มแซ่บปลากระป๋องเนาะจ้าเนาะ ต้มแซ่บปลากระป๋องจ้า ก็มีปลากระป๋องจ้า ปลากระป๋องเฮาแล้วแต่จะใส่ตาใดเนาะจ้าเนาะ มีปลากระป๋องจ้า แล้วก็มีเห็ดจ้า มื้อนี้ยายเย็นใส่เห็ด อีหยังก็เห็ดขาว เห็ดชิเมจิ ชิเมจิขาวเนาะจ้าเนาะ ใส่เห็ด เห็ดก็แล้วแต่ดอกจ้า แล้วแต่เฮาจะใส่เห็ดหยังก็ได้เนาะ ตามใจชอบจ้า ก็มีพริกป่นจ้า มีพริกป่น แล้วก็มีข้าวคั่วเนาะจ้าเนาะ ยายเย็นจะใส่ข้าวคั่วพร้อม แล้วก็มีเครื่องต้มยำจ้า มีข่า มีตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็รากผักชีเนาะจ้าเนาะ แล้วก็มีหัวหอมจ้า มีหัวหอม มีบักนาวเนาะจ้าเนาะ ใส่บักนาวพร้อม แล้วก็มีพริกจ้า พริกขี้หนูสวนเนาะจ้าเนาะ พริกขี้หนูสวนทุบพอแตกเนาะจ้าเนาะ ทุบพอแตก ความเผ็ดตามใจชอบเลยเด้อจ้าเด้อ ใส่ความเผ็ดตามใจชอบเลยจ้า มักเผ็ดน้อยเผ็ดหลายเนาะ ยายเย็นจะใส่ผักชีใบเลื่อยจ้า ใส่ผักชีใบเลื่อย แล้วก็ใส่น้ำปลาจ้า น้ำปลา เครื่องต้มยำเนาะจ้าเนาะ เครื่องต้มยำ บ่แม่นเครื่องต้มยำจ้ะ เครื่องต้มแซ่บเนาะ มื้อนี้จะต้มแซ่บจ้ะ บ่แม่นต้มยำ โอ้ย เว้าผิดเว้าถูกแม่ใหญ่ ต้มแซ่บปลากระป๋องเด้อค่ะ ต้มแซ่บปลากระป๋องเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะเนาะ ไปตั้งน้ำเนาะ ไปตั้งน้ำต้มกันเลยเนาะจ้ะเนาะ ไปกันเลยค่ะ ต้มน้ำแล้วเนาะจ้ะเนาะ ต้มน้ำเดือดแล้ว ยายเย็นจะใส่เครื่องต้มยำลงไปเลยเด้อค่ะ ใส่เครื่องต้มยำลงไปเนาะค่ะเนาะ ตามด้วยหอมแดงค่ะ ใส่เห็ดเลยค่ะ ใส่เห็ดลงไปนะจ๊ะเนาะ จะต้มเห็ดได้จัก ให้เขาจักหน่อยก่อนเนาะจ้ะเนาะ ต้มเห็ดไปจักหน่อยก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยใส่ปลากระป๋องกันเนาะค่ะ ให้เขาเดือดอีกเทื่อนึงก่อนเนาะจ้ะเนาะ หม้อเดือดแล้วดีเนาะจ้าเนาะ หม้อเดือดดีแล้ว ฟดลวงๆ เลยจ้ะพี่น้อง หม้อเดือดแล้วยายเย็นจะใส่พริกป่นกับข้าวคั่วลงไปเลยเด้อจ้า พริกป่นกับข้าวคั่วลงไปเลย ต้มแซ่บค่ะ ต้มแซ่บ ผู้ใดจะใส่ผงนัวก็ได้เด้อจ้า ใส่ผงนัวก็ได้เนาะจ้าเนาะ มักใส่ผงนัวก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ต้มแซ่บปลากระป๋อง เฮ็ดง่ายๆ เนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดง่ายๆ แซ่บพร้อมจ้า ประหยัดพร้อม ที่แน่ๆ คือประหยัดพร้อมเนาะจ้ะเนาะ ต้มแป๊บเดียวก็สุกแล้วจ้า แป๊บเดียวก็สุก ใส่ข้าวคั่วลงไปแล้วกับพริกป่นเนาะจ้ะเนาะ ตามด้วยนี่เลยจ้า ปลากระป๋องค่ะ ใส่ปลากระป๋องลงไปเลยจ้า ใส่ปลากระป๋องลงไปเลยค่ะ บ่ต้องคนแฮงเด้อจ้าเด้อ ปลากระป๋องจะเละเนาะ บ่ต้องคนแฮงเด้อจ้า คนเบาๆ เนาะกันนะคะ สีสันสวยงามบ่จ้า ใส่ปลากระป๋องแล้วตามด้วยน้ำปลาเด้อจ้า น้ำปลา แต่ว่าอย่าเพิ่งใส่หลายเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวเขาจะเค็ม เดี๋ยวจะแก้บ่ได้เนาะจ้าเนาะ แต่ซิมเบิ่งก่อนว่ามันจางมันเค็ม เราก็จั่งค่อยใส่ใหม่เด้อค่ะ เนาะ ถ้าใส่ลงไปเทื่อเดียวเบิด เดี๋ยวจะเค็มเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวจะแก้ยากเนาะ น่ากินบ่ค่ะ ต้มแซ่บปลากระป๋องใส่เห็ดเนาะจ้าเนาะ หอมห่วยๆ แล้วพี่น้องค่ะ ตามด้วยพริกเด้อจ้า พริกขี้หนูสวนที่ยายเย็นทุบไว้เนาะจ้าเนาะ มักเผ็ดหน่อยเผ็ดหลายใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ น่ากินบ่จ้า น่ากินบ่ หอมห่วยๆ เลยพี่น้อง หอมห่วยๆ แล้วจ้า หิวข้าว หิวข้าวเนาะจ้าเนาะ น่ากินบ่ค่ะ แค่นี้ก็สุกแล้วเนาะจ้ะเนาะ แค่นี้ก็สุกแล้ว เดี๋ยวเอามาใส่ต้นหอมกันเนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือสุกแล้วเนาะจ้ะเนาะ สุกแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราไปปิดไฟกันเนาะจ้ะเนาะ ไปปิดแก๊สกันเนาะ หลังจากปิดแก๊สแล้วเนาะจ้ะเนาะ ปิดแก๊สปิดไฟแล้วเนาะ ยายเย็นจะใส่ต้นหอมแล้วจ้ะ โอ้ บ่แม่นต้นหอม ผักชีใบเลื่อยจ้ะ ใส่ผักชีใบเลื่อยลงไปเนาะค่ะเนาะ ใส่ผักชีใบเลื่อยลงไป น่ากินบ่ค่ะ น่ากินบ่ แล้วก็ตามด้วยบักนาวเนาะจ้ะเนาะ บีบบักนาวใส่เด้อค่ะ ต้มแซ่บต้องใส่บักนาวเนาะจ้ะเนาะ มักเปรี้ยวหน่อยเปรี้ยวหลายก็ตามใจเลยเด้อค่ะ เดี๋ยวเรามาซิมเบิ่งก่อนเนาะจ้ะเนาะว่าขาดเปรี้ยวขาดเค็มเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวยายเย็นซิมก่อนเด้อจ้า ยกโป้ให้เลยจ้ะ ยกโป้ให้เลย แซ่บ แซ่บค่ะ แซ่บ แซ่บเวอร์เลยจ้ะ แซ่บแซ่บ เติมบักนาวอีกก็ได้เด้อจ้ะเด้อ ถ้ามักเปรี้ยวเนาะ เติมบักนาวอีกก็ได้จ้า อ่ะ เดี๋ยวยายเย็นเติมอีกเปียงชิ้นหนึ่ง นี่ บีบบักนาวลงไปเลยจ้า ความหอมของบักนาวแล้วก็รสชาติของปลากระป๋องเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้ปรุงหยังยากเนาะจ้ะเนาะ เพิ่มแต่น้ำปลาเนาะ เพิ่มแต่น้ำปลานิดหน่อยจ้า แค่นี้ก็สุกแล้วจ้า นี่เรียบร้อยแล้ว พร้อมกินได้เลยเนาะจ้ะเนาะ นี่ แซ่บๆ กันเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆ กัน ต้มแซ่บปลากระป๋องเนาะจ้ะ ไปตักใส่ถ้วยกันเลยเนาะค่ะเนาะ มาจ้า ตักใส่ถ้วยกันเลยเนาะจ้ะเนาะ น่ากินบ่ค่ะ ตักใส่ถ้วยกันเลยเนาะจ้ะเนาะ ต้มแซ่บปลากระป๋อง ขอบคุณที่รับชมเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจแรงใจเนาะค่ะเนาะ วันนี้มากินต้มแซ่บปลากระป๋องนำยายเย็นเด้อค่ะ แซ่บๆ กันเลยจ้า ใส่เห็ด เรียบร้อยแล้วเนาะจ้าเนาะ ต้มแซ่บปลากระป๋องค่ะ น่ากินบ่จ้า สดฮ้อนๆ เนาะจ้าเนาะ ต้มแซ่บเนาะ ผู้ใดมักเปรี้ยวหลายก็ใส่หลายเด้อจ้าเนาะ ตามใจชอบเลยเด้อค่ะ มักเผ็ดก็ใส่หลายเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ยายเย็นเอาต้มแซ่บปลากระป๋องมาฝากเนาะจ้าเนาะ ถ้ามักก็อย่าลืมเด้อจ้า กดติดตามไว้ค่ะ กดติดตามไว้ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้เนาะจ้าเนาะ เวลายายเย็นลงคลิปจะได้บ่พลาดคลิปต่อๆ ไปเนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจแรงใจให้กันและกันเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ทุกๆ คอมเมนต์ คือกำลังใจแรงใจของยายเย็นเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ทุกๆ บ้านเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ